ทันโลก ทันกระแสทันที กับครอบครัวข่าววันใหม่
เอาไปกินน้ำมังคุดดีกว่าครับวันนี้นะครับมีศูนย์วิจัยและพัฒนามังคุดเนี่ยยืนยันว่าน้ำมังคุดมีประโยชน์นะครับหลังจากที่ก่อนหน้านี้มีคนออกมาเตือนบอกว่ากินน้ำมังคุดมากๆอาจจะเป็นอันตราย
ค่ะ ใช่กับตับอะไรแบบนี้ในปริมาณสูงใช่ค่ะ
กับตับกับไตอย่างนี้ใช่ไหม ลองมาฟังกันดูครับหลังจากที่อย.ได้ออกมาประกาศเตือนอันตรายจากการบริโภคน้ำมังคุดนะครับศาสตราจารย์ดร.พิเชษฐ์ วิริยะจิตราหัวหน้าคณะนักวิจัยศูนย์วิจัยและพัฒนามังคุดไทยบอกว่าจากการศึกษาวิจัยนั้นพบว่าน้ำมังคุดมีประโยชน์มากกว่าโทษโดยสามารถปรับระดับภูมิคุ้มกันให้สมดุล ลดอาการภูมิแพ้ตัวเองแล้วก็อาการอื่นๆไม่ว่าจะเป็นเบาหวานข้อเข่าอักเสบความดันโลหิตโรคพาร์กินสันไทรอยด์เป็นพิษด้วยอย่างไรก็ตามในเปลือกมังคุดนั้นนะครับก็มีสารแทนนินในปริมาณมากถ้าเกิดว่าร่างกายรับสารนี้เข้าไปเนี่ยอาจจะเกิดเป็นพิษต่อตับต่อไตแล้วก็มะเร็งในทางเดินอาหารบางส่วนได้ แต่ว่าถ้าเกิดว่าเป็นน้ำมังคุดที่ได้มาตรฐานในการผลิตนะครับก็จะไม่ใช้เปลือกมาผลิตอยู่แล้ว อันนี้ก็มีต้องบอกเตือนไว้เหมือนกันนะครับว่าในท้องตลาดเนี่ยก็จะมีหลายเจ้าเหมือนกันที่เอามังคุดมาทำเนี่ย
ใช่ค่ะ ค่ะ
แล้วดื่มๆไปจะรู้สึกว่ามันเหมือนกับมีรสของเปลือกอะเฟื่อนๆอันนั้นก็ต้องแยกแยะดูให้ถูกนะครับว่ารสชาติเป็นยังไงของแต่ละเจ้าด้วย
อืม ค่ะ
เขาบอกว่าถ้าเกิดว่าเจ้าไหนได้มาตรฐานในการผลิตเนี่ยก็จะไม่มีเปลือกมาใช้ในการผลิต
อ
นะครับลองชิมดูเพราะฉะนั้นท่านก็บอกว่าเขาสนับสนุนอย.ให้เอาผิดกับน้ำมังคุดที่ไม่ได้มาตรฐานที่วางขายอยู่เกลื่อนตลาดด้วย
ืม ค่ะ
นะ เพราะว่าเนื้อมันน้อยใช่ไหม
ใช
ก็แบบบางทีงวดนิ่มอะใส่ไปทั้งเปลือกบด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 
่ โอ้โหฝาด
รสมาเนี่ยเราจะรู้เลยสำหรับคนที่ชอบกินมังคุด
ค่ะมันจะเฝื่อนเฝื่อนฝาดฝาด
ใช่แต่ว่าทางที่ดี
แล้วเม็ดน่ะเม็ดก็น่าจะเอาออกนะ
เม็ดบางทีมันมีเม็ดด้วยแล้วก็แกะยากใครจะไปนั่งแกะมังคุดบางทีเรายังเคี้ยวเข้าไปเลยด้วยซ้ำไป
เออค่ะ เม็ดเนี่ยขมนะ
ใช่ไหม จริงๆแล้วชอบกินมังคุดมากๆว่ากินแล้วแบบเป็นกำมังอะ
<laughs>
ว่างๆซื้อมา3 โลจริงๆ
เล่นเป็นกะละมัง
ก็มันมีแต่เปลือกถูกไหมฮะก็วางไว้แล้วก็มานั่งฝานไปเรื่อยๆแป๊บเดียวหมด
ใช่ค่ะ ค่ะ
นะกินน้ำมังคุดก็สะดวกดีครับไม่ต้องมานั่งฝานไม่ต้องมานั่งปอกนะครับแต่ว่าต้องดูด้วยว่า รสชาติเนี่ยมันมีแต่เปลือกหรือเปล่าถ้ามีแต่เปลือกเนี่ยไม่ดีนะฮะ
อืม ค่ะ
เขาบอกว่าขณะนี้สำนักงานพัฒนาวิจัยการเกษตรนะครับได้ร่วมกับนักวิจัยต่างชาติทำการศึกษาการบริโภคน้ำมังคุดนะครับโดยใช้เป็นอาหารกับผู้ป่วยมะเร็งขั้นสุดท้ายก็บอกว่าให้กินเป็นประจำทุกๆวันวันละ300 มิลลิลิตรนะครับซึ่งการดำเนินการโดยคณะวิจัย มหาวิทยาลัยเชียงใหม่และก็ศึกษาควบคู่กันไปในมหาวิทยาลัยชื่อดังในหลายประเทศ
ค่ะ
คาดว่าเรื่องนี้นะครับน่าจะได้ข้อสรุปที่สมบูรณ์ในอีก1 ปีข้างหน้า
ค่ะ
ไม่ต้องรอถึงขนาดนั้นระหว่างนี้ซื้อกินกันไปก่อนนะฮะ
อืม
ทันโลก ทันกระแสทันที กับครอบครัวข่าววันใหม่